สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ สามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือจะโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยนะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วย แล้วก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะ ก็สำหรับ EP นี้นะคะ ก็เปิดแบ่งปันที่ราคาองค์ละ 200 บาททุกรายการนะคะ ก็ลองเลือกรับดูรับชมนะคะ ชอบใจถูกใจรายการไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ก็ก่อนรับดูรับชมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะคะ ก่อนเริ่มรายการที่ 1 นะคะ น้องมีรายการพิเศษมาแบ่งปัน 2 รายการนะคะ เป็นชุดผ้าชุดนะคะ ขอเปิดรายการพิเศษกันก่อนเลยนะคะสำหรับ EP นี้นะคะ เป็นชุดแม่ชีบุญเรือนนะคะ พระพุทโธน้อย แล้วก็มีล็อกเก็ตนะคะนี่ 3 องค์แบบนี้เลยนะคะ เป็นชุดแม่ชีบุญเรือนนะคะ ราคา 300 บาทนะคะ ชุดนี้เป็นชุดที่ 1 นะคะ <coughs> ต่อไปชุดที่ 2 นะคะ ชุดที่ 2 อันนี้จะเป็นพระคุณแผนนะคะ กับพระกิ่งนะคะ เป็นชุดพระคุณแผนกับพระกิ่งหลวงปู่ทิมนะคะ ก็ชุดละ 300 บาทเหมือนกันนะคะ ด้านใต้ฐานนี่เป็นฝังพระเขาเรียกว่า พระอะไรน้อยๆเนี่ยนะคะ แบบนี้นะคะ ใต้ฐาน ก็อันนี้เป็นชุดที่ 2 นะคะ ราคา 300 บาท รายการพิเศษนะคะ วันนี้มีรายการพิเศษมาขอเปิดรายการพิเศษก่อนเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเริ่มรายการปกตินะคะ องค์ละ 200 บาทนะคะ จัดโปรโมชั่นให้พิเศษก่อนสิ้นปีนี้เลยนะคะ เอาเป็นว่า 3 องค์ 300 บาทเลยนะคะ ถ้าปิดองค์เดียว 200 นะคะ เพิ่มอีก 100 ได้ 3 องค์เลยนะคะ เดี๋ยวน้องเริ่มรายการที่ 1 นะคะ เริ่มกันที่พระสมเด็จใส่กรอบสวยๆนะคะ นี่นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 1 นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 2 นะคะ วันนี้มีพระเลี่ยมมาหลากหลายเลยนะคะ มีทั้งเลี่ยมเองนะคะ แล้วก็ได้มาด้วยนะคะ นี่องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 2 นะคะ เหมือนช่วงนี้กำลังแบบว่าตั้งใจหัดเลี่ยมแบบเต็มที่เลยนะคะ นี่องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 2 เป็นสมเด็จเกศชโยพิมพ์ 9 ชั้นนะคะ เดี๋ยวให้ดูงานเลี่ยม นี่โชว์ฝีมือนิดนึงนะคะ นี่เอาเป็นว่ารายการที่ 3 นะคะ นี่หลวงพ่อกะเสมนะคะ นี่ หลวงพ่อเกษมนะคะ รายการที่3นะคะ ก็มีทั้งเลี่ยมเองนะคะ แล้วก็ได้พระเลี่ยมมานะคะพระปะปนกันไปนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่4นะคะ นี่ เป็นพระสมเด็จนะคะ รายการที่5นะคะ เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รายการที่6นะคะ เป็นหลวงพ่อทองมานะคะ เป็นเหรียญย้อนยุคนะคะ เหรียญย้อนยุคปี 2543นะคะ นี่นะหลวงพ่อคมคมแบบนี้เลยนะคะ นี่ ดวงตาเป็นเม็ดเลยนะคะ นี่อุดมทรัพย์นะคะ เหรียญอุดมทรัพย์นะคะ หลวงพ่อทองมารายการที่6 รายการที่7นะคะ เป็นพระ สมเด็จนะคะ องค์เล็กๆ นี่เป็นรายการที่7นะคะ รายการที่8นะคะ หลวงปู่สวงนะคะ เหรียญหลวงปู่สวง เทวดาเล่นดิน ยิ้มรับทรัพย์วัดไผ่พัฒนา จังหวัดศรีสะเกษนะคะ รายการที่9นะคะ เป็นพระสมเด็จพิมพ์เส้นได้นะคะ องค์นี้ที่เนื้อผิวพระจะมีคราบรักนะคะ คราบรักปิดทองนะคะ รายการที่10นะคะ เป็นพระหลวงปู่โต๊ะนะคะ หลวงปู่โต๊ะ ปี 2518นะคะ ด้านหลังเป็นตาลปัตรนะคะ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะ รายการที่11นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ นี่เนื้อผิวพระสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่12นะคะ องค์นี้ก็เป็นพระสมเด็จนะคะ มีคราบรักปิดทองด้านหลังผิวขรุขระนะคะ รายการที่13นะคะ เหรียญธรรมขันธ์หลวงพ่อเดิมนะคะ รุ่นปลอดภัยปี 2534นะคะ รายการที่14นะคะ เป็นพระพุทธชินราชนะคะ รายการที่ 15 นะคะ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ ด้านหลังพระอาจารย์ทิมนะคะ รายการที่ 16 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อดูนะคะ หลวงปู่ดูวัดสแกปี 2524 นะคะ รศ200 นะคะ รายการที่ 17 นะคะอุ้ยองค์นี้ยิ้มเลยหลวงรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนี่ดูหน้าท่านยิ้มแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่ 17 นะคะ รายการที่ 18 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคงนะคะ รุ่นห้าเสือวัดวังสัมภรสนะคะ ปี 2512 นะคะ รายการที่ 9 นะคะ เป็นเหรียญจุฬาลงกรณ์สยามินนะคะ ด้านหลังช้างสามเสียนรศ127นะคะ เป็นเหรียญ1 บาทนะคะ รายการที่ 20 นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ รายการที่ 21 นะคะ องค์นี้เป็นพระสมเด็จใส่กรอบนะคะ รายการที่ 22 นะคะ องค์นี้เนื้อผิวแตกรายงานะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังมีฝังเป็นเหมือนก้างปลานะคะ รายการที่ 23 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกะเสมนะคะ ที่ระลึกวัดนาเหลียว 2514 นะคะ เป็นเหรียญยืน รายการที่ 24 นะคะ เป็นเหรียญหล่อนะคะ หลวงพ่อไปนะคะ ที่ระลึก 2478 นะคะ ด้านหลังก็จะด้านหน้านี่จะมีเป็นตอกโค้ดเหมือนคำว่ากรรมการนะคะ ตรงนี้ นี่นะคะ เป็นรายการที่ 24 นะคะ รายการที่ 25 นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ รายการที่ 26 นะคะ เหรียญจอบหลวงพ่อเงินนะคะ ขอบไข่ปลา รายการที่ 27 นะคะ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ ด้านหลังเป็นพระอาจารย์ทิมนะคะ รายการที่ 28 นะคะ เป็นหลวงพ่อ เงินนะคะ รายการที่ 29 นะคะ เป็นเหรียญเปิดโลกนะคะ หลวงปู่ทวดนะคะ วัดสแกนะคะ เป็นเหรียญปู่ดูนะคะ ปี 2532 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 29 นะคะ เอาองค์นี้ดีกว่า ต่อไปนะคะ รายการที่ 30 นะคะ รายการที่ 30 องค์นี้เป็นเหมือนรูปทรงนี่เหมือนพระคุณแผนเลยนะคะ เป็นรายการที่ 30 นะคะ รายการที่ 31 นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ หลวงปู่ทวด รายการที่ 32 นะคะ เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ เหรียญจอบหลวงพ่อเงินนะคะ ด้านหลังนี่เป็นรอยเหมือนรอยนิ้วมือนะคะ แบบนี้เลย เป็นรายการที่ 32 นะคะ รายการที่ 33 นะคะ เป็นพระ สมเด็จนะคะ พุทธซ้อนกัน2องค์นะคะ สมเด็จซ้อนกัน2องค์นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 33 นะคะ ต่อไปรายการที่ 34 นะคะ เป็นเหรียญจอบนะคะ หลวงพ่อเงินนะคะ เหรียญจอบหลวงพ่อเงินนะคะ องค์นี้นะคะ นี่หน้าพระแบบว่า บางคนยังจำหน้าพระได้นะคะ เนี่ยหนูเอาไปเลี่ยมมาดูสวยขึ้นเลยไหมคะ เป็นรายการที่ 34 นะคะ ต่อไปรายการที่ 35 นะคะ รายการที่ 35 นะคะ องค์นี้เป็นพระสมเด็จปกโพนะคะ เป็นพระสมเด็จปกโพนะคะ องค์นี้รายการที่ 35 นะคะ ต่อไปรายการที่ 36 นะคะ เป็นพระปิดตานะคะ หลวงปู่โต๊ะ วัดประดู่ชิมพีนะคะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 36 นะคะ ต่อไปรายการที่ 37 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะคะ ปี 2484 นะคะ ด้านหลังนี่ตัวหนังสือคมชัดเลยนะคะ ราบผลภูนทวี ศิษย์สร้างบูชาพระคุณของหลวงพ่อนะคะ เป็นรายการที่ 37 นะคะ ต่อไปรายการที่ 38 นะคะ เป็นสมเด็จขี่พญาครุฑนะคะ สมเด็จขี่พญาครุฑนะคะ องค์นี้รายการที่ 38 นะคะ รายการที่ 39 นะคะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะคะ พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะ เป็นรูปหล่อมาแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 39 นะคะ ต่อไปรายการที่ 40 นะคะ เป็นพระสมเด็จไกเซอร์นะคะ องค์นี้มีคราบรักปิดทองนะคะ ที่องค์พระนะคะ เป็นรายการที่ 40 นะคะ ต่อไปรายการที่ 41 นะคะ เป็นหลวงพ่อเอียนะคะ เหรียญหลวงพ่อเอียมังกรคู่นะคะ วัดบ้านด่าน นี่นะคะ หลวงพ่อเอียมังกรคู่วัดบ้านด่านนะคะ องค์นี้รายการที่ 41 นะคะ ต่อไปรายการที่ 42 นะคะ องค์นี้ก็จะเป็นพระสมเด็จนะคะ รายการที่ 42 รายการที่ 43 เป็นพระสมเด็จเกศชโยพิมพ์ 7 ชั้นนะคะ เนื้อผิวพระก็จะมีเป็นคราบรักปิดทองนะคะ รายการที่ 44 นะคะ องค์นี้จะเป็นรูปทรงเหมือนเหรียญหล่อนะคะ รายการที่ 45 นะคะ สมเด็จองค์เล็กนะคะ รายการที่ 46 นะคะ เหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะ เหรียญธรรมขันธ์ วัดหนองโพรุ่นพิเศษปี 2534 นะคะ องค์นี้รายการที่ 46 นะคะ ต่อไปรายการที่ 47 นะคะ องค์นี้จะเป็นพระสมเด็จนะคะ จะมีเป็นคราบรักปิดทองที่องค์พระแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ 48 นะคะ นี่รายการที่ 48 นะคะ รายการที่ 49 นะคะ หลวงพ่อเงินนะคะ รายการสุดท้ายรายการที่ 50 นะคะ รายการสุดท้ายรายการที่ 50 นะคะ เป็นพระนอนนะคะ เป็นพระนอนด้านหลังมีปั๊มตายางแบบนี้เลยนะคะ นี่เป็นพระนอนใส่กรอบเรียบร้อยเลยนะคะ องค์นี้ รายการสุดท้ายนะคะ รายการที่ 50 ก็ถ้าพี่ๆนะคะ ดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหนนะคะ แจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าสนใจยังไงเพิ่มเติมนะคะ ติดตามน้องไว้เลยนะคะ กดติดตามกดกระดิ่งไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องด้วยนะคะ ก็ ขอบคุณค่ะ